ริไม่ตายต้องให้นายยอดอยู่ในบ้านเล่าว่า มันไม่ตายตรงไหนมาทุกคนนั่งรอ แต่คนจะตอบในฐานะคนเขียนหนังสือก่อน คนเขียนหนังสือนั้นเมื่อเขียนบรรทัดแรกดิฉันบอกดิฉันต้องรู้ตอนจบ เพราะต้องซื่อตรง ที่ฉันตอบว่าโกโบริต้องตาย เพราะฉะนั้นเขียนมาได้ข้อเรื่องคนรู้แล้วค่ะว่าทำท่าว่ามันต้องตายแน่ อ้อนวอนทั้งทางสารพัดทางค่ะ ท่านบอกไม่ได้ เพราะต้องตาย คราวนี้มีอยู่สองอย่าง เรื่อง NHK เข้ามาในยอดเล่าแล้วกันว่ามันเที่ยวเขียนเล่ายังไง สมมุติว่าโกโบริไม่ตาย สมมุติอีกหลังจากนั้นอีกไม่นาน สงครามถึงตอนที่ ญี่ปุ่นพ่าย อักษะพ่ายสัมพันธมิตรขึ้น แล้วคุณจะเห็นในตอนที่สอง ที่ว่าเฉลย ญี่ปุ่นก็ถูกไปเป็นเฉลย ถูกกักไว้เป็นเฉลย เอาเฉพาะตัวโกโบริ โกโบริถูกกักเป็นเฉลยอยู่ในค่าย ถามว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดเป็นใคร อังสุมาลิน อุ้มท้องไม่เอี้ยง แล้วคนที่เจ็บปวดกว่านั้นคือโกโบริมองดูเมียท้องไม่เอี้ยง และถามว่าคนอย่างโกโบริสัญญาของผมเป็นสัญญาเสมอ คนนั้นจะยอมมีชีวิตอยู่ไหม ถ้ารู้ว่าญี่ปุ่นแพ้สงคราม ตอนญี่ปุ่นแพ้สงครามในทหารใหญ่ๆ ในญี่ปุ่นไปนั่งหน้าวังจักรพรรดินะเรียงแถว ทำพิธีฮาราคิริ หน้าวังจักรพรรดินะ เวลาเขาจะทำพิธีฮาราคิริจะเห็นญี่ปุ่นมีดาบสองเล่ม ยอดอาจจะจำชื่อได้หรือจำไม่ได้ เขาจะมีดาบนั่นคือดาบประจำตัวซึ่งดาบแสดงเกียรติยศ แต่จะจริงๆแล้วก็มีดาบสั้นอีกเล่ม ดาบนั้นสำหรับทำเซปุกุ คือฮาราคิริเซปุกุ เขาจะนั่งแล้วลูบหัว นั่นผม เปิดต้นคอ อย่างดิฉันถ้าดิฉันอาจถ้าดิฉันทำฮาราคิริ ดิฉันอาจจะเลือกยอด ลงถือดาบยาวประจำตัวเขาคอย วิธีทำคือเขาจะสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะกรีด เซปุกุได้ดาบสั้นที่ยอดอาจจะจำชื่อได้ทำพิธีเซปุกุคือเอาดาบแทงแบบนี้ แล้วกรีดลากลงล่าง มาจรดหัวหนัง แล้วดึงขึ้น ลาก เป็นรูปกากบาท มาจดขวา พอจดขวาถึงตรงนี้เนี่ย อาการทนไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะมันต้องล้มลุกมา เขาจะซบข้างหน้าก็จะมีที่วาง ที่รอง เพื่อนค่ะ คนที่เขาเลือกฟันต้นคอ เพื่อให้ไม่ทรมาน ดิฉันจำจำนวนไม่ได้แต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ของญี่ปุ่น เข้าแถวขึ้น แสดงความรับผิดชอบ ต่อสงครามแสดงความเสียใจอย่างลึกซึ้งในการเสียเกียรติภูมิของ ญี่ปุ่น ไม่มีอะไรยิ่งนี้และดิฉันถามว่าไม่ใช่แต่เฉพาะที่ญี่ปุ่นนะคะทุกประเทศนะคะ หน้าธงชาติญี่ปุ่น นายทหารทำเซปุกุหรือแม้แต่แล้วแต่เขาเรียงตามลำดับแม้แต่คนก็ได้ ทำพิธีฮาราคิรี ถามว่า โกโบริไม่ตายตอนนี้ก็ต้องไปตายตอน อยู่ไม่ได้ นี่คือ เรื่องที่ยังไม่ได้เขียนไว้ต่อไปแต่ในภาคที่สองเล่าแต่ตอนเดียว แต่สักวันจะเล่า ถึงคงจะเล่าไว้ว่าถ้าโกโบริไม่ตายอย่างที่มันว่าจะไปตายตอนไหน ซึ่งยังไงเสียต้องตายแน่ๆเพราะว่านิสัยของเขาเป็นคนเกียรติยศสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้ง คราวนี้สำหรับการที่ถูกทวงคาตานะให้ยอดเล่า ยอดก็บอกต้องลองไปทวงคาตานะ NHK มาที่บ้าน ทำไม่ถูก อังสุมาลินปล่อยไอ้ตัวฝรั่งไป ทำให้ แพ้สงครามเพราะว่านั้นอังสุมาลินก็ทำไม่ถูกโกบริก็ทำไม่ถูกอะไรมันก็ไม่ถูกสักอย่างสำหรับผู้สื่อข่าว NHK นะครับ บอกไม่อยากยอดบอกไม่อยากผมแต่งให้ใหม่เดี๋ยวนี้เลย คือญี่ปุ่นเนี่ยได้บุกเมืองไทย เห็นอังสุมารินสวยเดินผ่านมาโกโบริจึงฉุดไปข่มขืนเสีย ขุดไปข่มขืนอังสุมารินก็ท้องขึ้นมา โกโบริก็เห็นว่ายายคนไทยที่ท้องกลัวทางกองทัพจะรู้พอยายอังสุมารินเดินผ่านมาจึงถีบปังเดียวตกกระไดแทงลูกเลยเอาไหมเรื่องนี้ NHK หันไปปรึกษากัน แล้วเขาบอกเอาอย่างนี้ว่าเอาอย่างเก่าอะดีแล้วไอ้อย่างที่ยอดแต่งนะไม่เอา มันก็มีอย่างนี้แล้วประเดี๋ยวมีเขาโทรศัพท์มาแล้ว บอก โกโบริยังไม่ตายทำนาอยู่ที่มีนบุรี ไม่ได้กลับประเทศหรอกเชิญให้ฉันไปคุยกับโกโบริ ไม่ใช่ ไม่รู้ตอบเขาว่ายังไงยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แล้วเขาก็ไปขุดทองกัน ใช่ไหมคะเจ้าโกโบริเนี่ยชวลินเนี่ยมันรุ่นน้องดิฉันเรียกมันโกโบเล่มันก็อุตส่าห์ไปขุดทองกันที่ท่า พวกนั้นก็บอกขุดไม่ได้ ไม่เจอทอง เพราะสาเหตุอย่างเดียว ไม่ได้มาตกลงกับแม่โกโบริมันก่อน ไม่ได้มาสังเวยแม่โกโบริ ถ้ามาตกลงกับแม่โกโบริป่านนี้ได้ทองโกโบริที่เมืองกาญไปนานแล้วฉันก็หัวเราะนะคะ ว่าทองที่เมืองกาญบุรีนั้นไม่ทราบว่าโกโบริมันไปซ่อนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าซ่อนไว้ดิฉันก็คงจะได้ทองเรื่องนั้นไอ้ทองนั้นกลับไปแล้ว มันก็มีรายละเอียด มากมายของนวนิยายแต่ละเรื่อง มวลนาฏกินเวียงเบื้องหลังของนวนิยายแต่ละเรื่องนั้น ก็น่ารัก เพราะวันที่เขียนเรื่องอตีตาที่จะออกกันอีกแล้ว เจ้าของ ดิฉันไปไหว้ที่อนุสาวรีย์บางระจัน ฝนก็ลงปล่อยๆนะคะ แล้วพอไปจวนจะถึงฟ้าผ่าต้นไม้กิ่งไม้ระเนระนาด พอไปถึงอนุสาวรีย์ฝนหยุด ดิฉันก็มีมือเปล่ากระดกไม้ไปวาง บอกเอาของมาฝาก คนอื่นเพราะเป็น ประวัติศาสตร์ล้วนแต่เป็นท่านขุนล้วนแต่เป็นขุนนาง ท่านเป็นประชาชนแท้ๆ ควายที่อยู่ข้างบนนั้นเด็กเคยขึ้นไปขี่นะคะ ตกลงมาเป็นบ้าเลยค่ะ เรื่องจริงค่ะชาวบ้านเขาบอก ฉันก็ไปกราบ เชื่อไหมคะพอกราบเงยหน้าขึ้น อาจจะเป็นน้ำฝนมั้ง แต่น้ำตาเขาไหล ดิฉันก็บอกในแท่นในดอกในอินในเมืองขุนสันพันเรือง ในทองแสนใหญ่ ฉันมากราบแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะเขียนอตีตาให้ เวลาสู้ วันสุดท้ายตั้งค่าย เขาเอาลูกกับเมียเขาบอก ให้พาพ่อแม่ออกหลังค่ายหนีให้หมด หน้าค่ายปิดค่าย เอาไม้กระดาน เอ้ย เอาไม้ขอนข้างบนเตียง